ครับน้องนิกครับ
สวัสดีครับ
ครับมาตามแนวทางกับน้องนิกค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะน้องนิกเนาะ
ครับ
ค่ะน้องนิกฝันแล้วว่าสันฝันมือใดครับ
ฝันมือนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะอ่ะความหมายเพิ่นหมายถึงว่าฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะมาตามเพิ่นยามมื้อเช้าเนาะค่ะฝันแนวใดครับ
แม่ครับ ฝันว่าเขาป่า
จังไดอีกครับ
แล้วก็เจอศาลาเก่า
อืม
นะ ที่มาหลายสิบปีแล้วมั้ง
อืม
แล้วก็ไปเห็นเหล็กอยู่จนว่าแม่ เห็นเหล็กอยู่ศาลา
เห็นเลขอยู่ในศาลาเลย
ครับ
มันเป็นต้นเสาบ่หรือจังได
เป็นแบบคล้ายๆต้นไม้มันอยู่ข้างต้นไม้
อยู่ข้างต้นไม้
แล้วข้างข้างหลังศาลาเป็นต้นไม้ใหญ่ๆครับ
อืม ครับบัดนี้เห็นตัวใดบัดนี้
เห็นสี่หา
เห็นสี่ห้า เห็นชัดเจนเลยบ่ครับ
บ่ค่อยชัดแห้งดอกนะสีชาติแบบเป็นแบบมันขีดว่าแบบตรงอ่ะ
ขีดบ่ตรงแต่ว่าหันเบิ่งเป็นตัวเลขแม่นบ่ครับ
ครับ
ตัวสีใด
แดง
ตัวสีแดงเลย
ครับ
อืมน้องนิกไปกับไผในความฝัน
ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
ครับ
ไปเห็นนี่จื้อได้เลยแม่นบ่
ครับ
เห็นจักโต
เห็นสองตัว
เห็นสองโต เห็นเลขตัวใดเกาะ
สี่หา เอาหาสีนั่งก็ได้
เห็นเลขสี่ห้าแต่ว่าให้กลับเป็นหาสี่นำ
ครับ
อืมค่ะสื่อกลับนำเนาะค่ะแต่ว่าที่เห็นอีหลีก็คือสี่ห้าเนาะ
ครับ
อืมหลังจากเห็นเลขแล้วเฮ็ดจังไดต่อในความฝัน
เห็นเหล็กก็ แล้วก็ย่างต่อ
แล้วก็ย่างต่อ
แล้วก็เห็นผี
เห็นผีผีผู้หญิงหรือผีผู้ชาย
ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงเห็นผีจักโต
หนึ่ง
ตัวหนึ่งเอาเว้าต่อเลยครับเว้าต่อเลยเป็นจังได
แล้วก็ แล้วก็หยาดนะคะฝันแล้วก็หนี
อืม อืมแล้วก็ย่านแล้วก็หนี
ครับ
จังไดอีกครับ
แล้วก็หนีไปเจอกระบวนผี
ไปเจอหยังเกาะ
กระบวนผี
ขบวนผี
ยาง
ย่างนำทางบ่หรือย่างอยู่ไส
ยางยางน้ำทางเลย
อืม
หลายตัวให้อ่ะ
หลายโต
ครับ
จังไดอีกบัดนี้
แค่นี้แหละครับ
ฝันซ้ำนี่แล้วก็หูเมื่อบ่ครับ
ครับ
อืมในความฝันนี่น้องนี่เข้าไปในป่าแม่นบ่
ครับ
เข้าไปในป่าแล้วก็ไปพ้อเป็นศาลาบ่
ครับ
เป็นศาลาอยู่ในหันเป็นศาลาห่างแม่นบ่หรือไม่
ห้า
เป็นศาลาห่าง
ครับ
แล้วมันมีต้นไม้อยู่ข้างๆบ่ครับ
ครับ
อืมมีต้นไม้ข้างๆแต่ว่าเห็นเลขนี่เห็นอยู่ในศาลาเลยบ่หรืออยู่ข้างต้นไม้
ข้างต้นไม้แบบ มันเป็นอยู่ในศาลานั่นแหละว่ามันอยู่ข้างต้นไม้
โอ้อยู่ในศาลาแต่มันอยู่ข้างต้นไม้ เห็นสี่ห้า
ครับ
สีแดงจึงคืงเลย
ครับ
อืมมั่นใจบ่ครับคลิปนี่
มัน
มั่นใจแห้งเนาะค่ะ
ประมาณ เต็มร้อยให้เก้าสิบ
เต็มร้อยให้เก้าสิบเนาะค่ะอ่ะ น้องนิกเป็นผู้ที่ฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่างหันเนาะค่ะบ่ได้มาตามเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ฝันเนาะค่ะแต่งวดก่อนเพิ่นเข้า เลข เก้าสี่เนาะน้องนิกเก้าสี่ให้ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมให้เก้าสี่ออกเลขบนเนาะค่ะ ผู้ใดตามน้องนิกสิฮู้เนาะค่ะงวดนี้ขอให้มาอีกเพราะว่าเว้นไปแล้วงวดว่าหันบ่ได้มาตามเนาะงวดนี้ขอให้มาขอให้ต่อเนาะค่ะขอให้ต่อขอให้มาน้องนิกในคลิปนี้ฝันเห็นเลขสี่ห้าเพิ่นว่าค่ะสี่ห้าชัดเจนเนาะค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากขึ้นไว้หรือว่าอยากลงไว้
สี่หาหนึ่งนั่งกดได้นะ
เอาหนึ่งมาแต่ไสครับ
ผีตอนแรกเห็นผีตัวหนึ่งอ่ะเด้
อืมก็ได้สิให้สามตัวสี่หาหนึ่ง
ครับ
สามตัวเอาเป็นสี่หาหนึ่งเนาะ
ครับแล้วเอาสองหนึ่งนั่งก็ได้
เอามาแต่ไสละสองหนึ่งอีก
ศาลามีหมองหนึ่งแล้ว แล้วก็น้องนี่ก็น้องนี่เห็นแต่ก็ผีน้องนี่ก็ผี
โอ้น้องนิกก็ผีน้องนิกก็สิได้สิให้หนึ่งสองสองหนึ่งอืม
ครับ เอาสูนำใช่ก็ได้
แน่เอาศูนย์มาแต่ไสอีก
ผีเด้
ผีเป็นศูนย์
ครับ
โอ้สิให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอาซะเนาะถ้าว่าซั่นเนาะ
ครับ
น้องนิกนี่เน้นๆให้ก็คือสี่ห้าเนาะ
หลาย ครับ
สี่ห้าเลขที่เห็นแคนๆเลยค่ะท่านผู้ชมสี่ห้าเห็นแคนๆเลยนอกเหนือจากนั้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะ สี่ห้าห้าสี่เนาะค่ะก็อย่าลืมขึ้นอย่าลืมลงไว้แน่เนาะค่ะสี่สี่หรือสี่หกเนาะค่ะเพราะว่า อาจสิขึ้นหรืออาจสิลงเพราะว่าส่วนมากถ้าเลขเนาะที่น้องนิกเห็นนี่ถ้าบ่มาตรงๆก็สิขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งเนาะน้องนิกเนาะค่ะกันไว้ค่ะเป็นแนวทางของน้องนิกค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องนิกสุขุสุขคนค่ะน้องนิกมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
พอครับ
ค่ะขอบคุณน้องนิกได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะน้องนิกค่ะขอบคุณครับก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะกลับมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนิกค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของน้องนิกเนาะค่ะเพิ่นฝันสดๆหอนๆเพิ่นว่าค่ะ
ครับผม
ฝันเห็น ว่าเจ้าของนี่ได้เข้าไปในป่าเพิ่นว่าค่ะไปในป่าลึกป่าหกเพิ่นว่าเข้าไปแล้วไปพ้อศาลาหลังหนึ่งเพิ่นว่าหลังเก่าๆเพิ่นว่าอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่เพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นน้องนิกนี่ก็แนมเข้าไปเพิ่นว่าไปเห็นเลขเพิ่นว่าสองโตเนาะค่ะ สี่ห้าแดงจึงคืงอยู่ในต้นเสาเพิ่นว่าอยู่ข้างกกไม้เพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะ หลังจากเห็นเลขแล้วเพิ่นว่าก็เห็นผีเพิ่นว่าเป็นผีผู้หญิงเพิ่นว่าผมยาวเนาะค่ะตัวหนึ่งเพิ่นว่าย่านย่านเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะย่านผีผู้หญิงผู้นั้นเนาะค่ะแล้วก็แล่นไปเพิ่นว่าค่ะแล่นไปล่ะก็ยังไปพ้อขบวนผีอีกเพิ่นว่าค่ะเป็นขบวนผีนี่ย่างนำทางนี่เรียงแถวกันเลยเพิ่นว่ายาวอาดลาดเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่ย่านแห้งเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ น้องนิกให้แนวทางมากก็คือสี่ห้าหนึ่งเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะสี่ห้านี่เป็นเลขที่เพิ่นเห็นในต้นเสาแดงจึงคืงเพิ่นว่าค่ะเพิ่นจับมาใส่กับหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งนี่เอามาตาผีเนาะค่ะเพิ่นว่าผีนี่ตัวเดียวเพิ่นว่าน้องนิกเห็นผีตัวเดียวจับเป็นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยจับมาใส่กันเลขสามตัวก็คือสี่ห้าหนึ่งเนาะค่ะตีจากฝันค่ะแล้วก็สองหนึ่งเนาะค่ะสองหนึ่งก็เป็นเลขเพิ่นให้มาเพิ่นว่าตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะเพิ่นกับผีรวมกันเป็นสองคนเพิ่นว่าแล้วก็ผีนี่ตีเป็นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นสองหนึ่งนำเพิ่นว่าติดไว้เพิ่นว่าค่ะอันนี้เพิ่นตีเองเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็โตกันเนาะค่ะโตกันนี่สี่สี่เนาะค่ะเพิ่นเห็นเลขในต้นเสานี่สี่ห้าเนาะค่ะวงกลมให้เน้นเนาะค่ะก็คือสี่ห้าเนาะค่ะเห็นเลขในต้นเสาให้โตกันลงแต้มหนึ่งก็คือสี่สี่เนาะค่ะแล้วก็โตกันขึ้นแต้มหนึ่งก็คือสี่หกเนาะค่ะเป็นแนวทางของน้องนิกในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนิกสุขูสุคนค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะยังบ่ทันจบค่ะท่านผู้ชม ลืมไปเนาะค่ะว่าน้องนิกนี่ฝันสองเทื่อเนาะค่ะอันนี้เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะคลิปแรกนี่น้องนิกนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ขึ้นรถไฟเนาะค่ะไปกับหมู่เพิ่นเนาะค่ะแล้วหมู่เพิ่นนี่ เพิ่นไปนำกันทั้งเบิดหกคนเนาะค่ะหมู่เพิ่นมีห้าคนรวมกับเพิ่นผู้หนึงเป็นหกคนเนาะค่ะหมู่ห้าคนนี่ทยอยเสียชีวิตทีละคนทีละคนทีละคนเพราะว่าในรถไฟมีผีเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็ตีแนวทางให้หกห้าศูนย์เนาะค่ะแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็สองตัวเก้าศูนย์กับเก้าหกเนาะค่ะเป็นแนวทางในคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะฝันเกี่ยวกับ ผีเทิงรถไฟเนาะค่ะเพราะว่าหมู่นี่เสียชีวิตเบิดเนาะค่ะไปนำกันทั้งเบิดนี่ หกคนเนาะค่ะเสียชีวิตไปห้าคนเพิ่นว่าเพิ่นก็ตีให้เนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะคลิปที่สอง ไปตามเพิ่นสดๆหอนๆเนาะค่ะ ฝันเห็นเลขในต้นไม้ฝันบ่แม่นต้นไม้ค่ะฝันเห็นเลขในต้นเสาเนาะค่ะแดงจึงคืงเนาะค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็ฝันเห็น ผีในรถไฟเนาะค่ะหมู่เสียชีวิตในรถไฟเนาะค่ะคลิปแรกกับคลิปสองก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ